สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับเราอีกแล้วเราจะเปิดคลิปกัน
สวัสดีค่ะ เอ้ยทำไมมันสั้นอ่ะ
พี่ดีมันต้องเปิดคลิปก่อน ว่าจะโทรศัพท์ตก
ในช่อง
Manoodsongpenong
กำลังจะพูดว่าอะไรรู้ว่าช่องโฟโต้บายไหม
อะไร โอ้ช่องนั้นผ่านมาตั้งหลายปีแล้วยังได้ลืมอีกเหรอเนี่ย
ใช่
วันนี้เราจะไปทำอะไรกันครับ
เดี๋ยวไปดูก่อนว่าเราไปทำอะไรกัน
ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราก็กำลังจะ
ไปถามทาง
ไปถามทางคนนะคะ <laughs> จะสะดุดขากัน
ถามใครดีอ่ะ
เดี๋ยวเราจะไปถามทางพี่ไบร์ทวชิรวิทย์กันนะนี่ คนนี้ พี่คะพี่คะไม่ใช่ไม่ใช่พี่ดีเร็ว
ไปข้างบนไหม
ข้างบนก็ได้ปะปะครับทุกคนปะขึ้นไปข้างบนกันเนี่ยทุกคนก็จะได้รู้ว่าถ้าเกิด มาซื้อเก้าอี้ซุปเปอร์สปอร์ตอะไรนะ
ซูเปอร์สบายไม่มีมีแต่
ซูเปอร์สปอร์ตนะครับ
ซูเปอร์สปอร์ตมันจะคล้ายๆกันนะ
ใช่
มันจะมีอีกอันนึงที่เป็น Sport World นะ ไม่ใช่นะ
ใช่
เป็นซูเปอร์สปอร์ตนะ
ใช่ครับทุกคนอย่าหลงนะมันมีสองอย่างนะ
นี่ไงลิปสติกร้านนี้ ขอแวะแป๊บนึงนะ
ลุงยินน้องรออยู่ชั้น iPhone ดีกว่า
อันนี้คือนอกแผนนะคะ
นอกแผนพี่สาวก็จะมาดูลิปสติกเครื่องสำอางนะครับ ไปดูกันเถอะ ทุกคน
หญิงมักจะเดินซิกแซกซิกแซกซิกแซกนะ ผู้ชายก็จะตรงไปอย่างเดียวในสิ่งที่ต้องตามหา
ใช่โอเคเดี๋ยวเราก็จะไป เฮ้ยพี่สาวไม่ใช่เราโอเคเดี๋ยวพี่สาวเราจะไปเลือกตอนนี้นะครับเราก็กำลังจะ
ได้ลิปสติกแล้วดูทุกคน คือแบบว่าผิดแผนนะคะ
เฮ้ย
เรากำลังจะโทรหานะคะ ว่าเขาอยู่โซนโรบินสันหรือว่าโซนสเฟลนะคะ ค่ะ
ว่ายังไงถือไมค์สิ
ฝั่งเซ็นทรัลนะคะ อยู่ฝั่งเซ็นทรัลชั้นหนึ่งเขาบอกว่าอย่าหลงไปโรบินสัน เพราะว่ามันจะไกลมากนะคะ เราเจอของล่อตาอีกแล้วนะคะ
Okay.
ไม่น่าถึงนะคะ เราเดินวนรอบห้างนะคะ ก็ <laughs> ถามดีกว่านะคะ วันนี้ถามทั้งวันเลยนะคะว่า โซนเซ็นทรัลโอ้เซ็นทรัลอยู่นู่นนี่ใช่ไหมนี่
โอเค
นั่นนะคะเซ็นทรัลอยู่ฝั่งนั้นนะคะแต่แล้วว่าทุกคนเดินก็เหนื่อยแล้วอะทุกคน
โอ้อันนี้ของใคร ของใครของใคร
<laughs> ของน้องอะไม่น่าพามาเสียเวลา
โอ้ ยทุกคน
เสียน้ำมัน
คือเราจะบอกว่าพี่สาวมาก็ตอนแรกพี่สาวว่าถ้าเกิดมันไม่มีใช่ไหมพี่สาวก็แบบว่าไม่เสียใจมาเดินเล่นหน่อยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไอ้ แหมมาซื้อลิปตัวเอง <laughs> โอ้ย อะไรก็ไม่รู้
ตื่นเต้นไหมคะจะได้เก้าอี้
เฉยๆค่ะเพราะว่า ตอนนี้นะครับเราก็ อยู่
เกลียดความไม่
ทุกคน
เราเจอแล้วค่ะ
เราเจอแล้วอันนี้เขาเรียกว่าอะไรซูเปอร์สปอร์ตใช่ไหม ตอนนี้นะครับเราก็ได้อยู่ใน
ซูเปอร์สปอร์ตเดี๋ยว
ซูเปอร์ สปอร์ตเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะไปตามหาเก้าอี้กัน
อยู่ตรงไหนเราจะไปดูนะคะ
ใช่ค่ะมันอยู่ตรงไหน
มันเป็นสิ่งที่ rare item มากค่ะ ไม่ใช่ว่าที่ไหนก็จะมีนะคะ
ใช
บาง่แบบก็หมด บางแบบก็มีนะคะ บางที่ก็ไม่มีเลย
<laughs> วิพูดคำหยาบไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเราจะเซ็นเซอร์ไว้นะทุกคน เป็นไงสนับสนุนไหมอ่ะ
สนุนสนับ
โอ้โหสนุนสนับจริงไหมเนี่ย โอ้ย ทิ้งกันแล้วอะตุ๋ย อะ
ไม่มีถังขยะ
อะ
ตอนนี้นะคะ เราก็เห็น เต็นท์แล้วนะคะ เต็นท์ที่กองถ่ายชอบ เอาไว้เปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ เราได้เห็นเป็นที่เรียบร้อย เราเจอเก้าอี้แล้วค่ะ พนักงานนั่งสบายค่ะ
เหรอ
นั่งทดลองให้ดูว่าแบบมันดีนะ เจอแล้ว
เจอแล้ว
เฮ้ยพายนี่มีแบบยืดขาได้ด้วยเหรอ
เฮ้ยน้องเอาแบบยืดขา เอาแบบยืดขา
โอ้ อันนี้นะคะแบบแรก เป็นแบบยืดขาได้ อันนี้ปรับระดับได้ปะคะ นอนได้ค่ะ เฮ้ยไพเลิศอ่ะ
เฮ้ย
ของพี่ดีแบบนี้
อันนี้คือถ้าเกิดเราจะไม่เอาตัวนี้เอาลงได้ไหมคะ หรือว่าถ้าเกิดมันกางออกมา
เอาลงก็ล็อกได้
อ๋อ แล้วเวลาเก็บล่ะคะ
อ๋อ ก่อน
มันจะมีแบบเป็นที่กระเป๋าสะพายใส่
ใช่ครับแบบนั้นน่ะถุง
อ๋อ เออ ก็เหมือนกัน
ดำ
อ๋อ เอาแบบนี้ดีไหมทุกคนช่วยเราเลือกหน่อย
หรืออยากได้แบบนู้น
เฮ้ยแบบเล็กนี่ก็มีนะ
แล้วตัวนี้ถ้านั่งเฉยๆตัวนี้จะสบายกว่า
อันนี้นอนเลย
เพราะมันมีลูกฟูก
มันยืดขาอ๋อมันดันขึ้นมา
ใช่ ก็เหมือนพี่เดีย
ไหนลอง
ลองนอนทำไมวะ ก็ใช้อยู่ทุกวัน
ก็มันสบายอ่ะ
แต่ตัวนี้ 1,995 นะคะ ขึ้นราคาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เท่าไหร่นะ1,900 นึงก็ต้องเอาตัวนู้น
95 อีก 5 บาท 2,000 ตอนพี่ดีซื้อยัง 1,890 อยู่เลย
มีตัวสูงสุดไหมคะพี่ ตัวนี้เหรอ
อันนี้ 1,300 แพงกว่าอีกยืดขาได้อีก
โอ้โหแพงกว่าตัวนี้เอาเดี๋ยวนะ 1,395 1,400เหอะอันเนี้ย1,200เอง เอาตีไป1,300แล้วอันนี้ล่ะเท่าไหร่
อันนี้เวลาเก็บไงคะ เก็บให้หนูหน่อย
ตัวนี้ 2,000ครับ ตัวนี้ก็เก็บเหมือนตัว
2,000
เก็บอย่างนี้
นี้นะครับ เหมือนกัน
อ๋อแล้วอันนี้
โอ้โห
แล้วก็เอาขึ้นมา
อ๋อ แล้วก็รวบใส่ถุงเลย
ใช่ครับ
อ๋อ
ดีอ่ะ
อลังการ มีประกันไหมคะ
ประกันตลอดอายุการใช้งาน
อ๋อ ถ้าเกิดว่าเสีย
เสียก็เอามาส่งเคลมที่ทุกได้ทุกสาขา
ก็ ได้ค่ะ
คืออยากถามว่าตัวเนี้ยครับคือพี่ซื้อไปแล้วครับแล้วตัวเนี้ย
มันฝืด
มันฝืดมันเอาขึ้นยากมากครับ
อืม
มันมีวิธีการแก้ไง
มันฝืดใช่ไหมแต่ว่า
ใช่ครับ
ใช่
ไม่ได้พังใช่
ฝืด
ไม่ได้
ไหม
ไม่ได้พัง
พังค่ะแต่ว่า
ก็ต้องน่าจะเอาพวกน้ำมันหล่อลื่นครับมาลื่นเพราะมันน่าจะฝืด
อ๋อ
แล้วน้ำมันมะกอก
น้ำมันหล่อลื่นคือ
อ่า
ซื้อที่ไหนคะ
น้ำมันหล่อลื่นน่าจะตามร้านช่างอะครับ
อืม ได้ค่ะ อันนี้ปรับระดับยังไงนะคะตอนนอน
ปรับหรือว่าปรับ โอ้ย <laughs> สูงขึ้นมาอีกระดับหนึ่งดูดี โอ้ <laughs> มาดูมาดู
อ๋อมันเอาขึ้นแล้วมันก็หัก ไหนพายลองนอนดิ
เออเหมือนแบบ
ทำไมมันดูหัวแข็งๆป่ะ
อุ๊ย ไม่แข็ง มันพี่สาวลองมานอนไหม
มันไม่มี
เออมัน
เออ
ใช่
เออมัน
ฟูก
อันนี้ไม่ใช่ลูกฟูกมันเป็นกระเป๋า
อ่าใช่
น้องชอบอ่ะ
มันเป็นกระเป๋าใส่
มันเป็นแข็งแข็งมันคือมันไม่มีไอเนี่ยที่มัน
ไม่แต่น้องนอนสบายไหมล่ะ ไม่งั้นค่อยเอาหมอน
มากเนี่ยยืดขาได้ด้วยสบายมากบอกเลย
งั้นค่อยเอาหมอนมาไอ้นี่เอาเนาะ
ได้ค่ะบุ้ยสบายมากแต่อยากให้แบบเขาทำแบบมีตาข่ายแบบนี้มา
เออทำเอง
ค่ะ เฮ้ย
ผลิตเอง
ไม่เอา
โอเคเอาตัวนี้เนาะ
ได้ครับ
โอเคเอาตัวนี้ตัวหนึ่งค่ะ
เอาตัวนี้ไปเลยได้ไหม1,400เองเอาไปนอน <laughs> เอาไปนอนในกองถ่ายทุกคนเรามาดูตัวนี้กัน
เนี่ย ต้องเช็คอะไรไหมคะ
เช็คนอน
เรียบร้อยครับตัวใหม่เลยตัวนี้
ตัวใหม่เลย
อ่า
โอเค มีปัญหาก็มาเคลมที่นี่นะคะ
ตลอดชีวิตแล้วเหรอคะ
ตลอด <laughs> ตลอดอายุการใช้งาน
ตลอด อายุการใช้งาน
อะไรคือตลอดอายุการใช้งาน
ก็ใช้ตลอดไง
ตลอดชีวิต ก็คือตลอดชีวิตจริงๆแล้วของพี่สาวมีประกันไหม
ก็มี
ตลอดชีวิตปะ
แต่ว่าถ้า มันมีอะไรอะไรเสียหายอย่างเงี้ยมันอาจพอมาเคลมแล้วอาจจะมีค่าใช้จ่าย
ได้
ได้ค่ะ
ถ้าพายทำอะไรตัวเองเสียหายพายก็จ่ายเงินเอง
อันนี้คือเข้าไปนอนยังไงล่ะทีนี้เนี่ย ทุกคนเราเอาหัวเข้าไปยังไม่ได้เลยวะเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปซื้อเคสโทรศัพท์กัน
ซื้ออีกแล้ว ไม่อะไรเงินน้องอยู่ดีไม่แคร์ ไปแล้วค่ะ
อันนี้มีโปรโมชั่นอะไรบ้างหรือว่าไม่มีส่วนลดเหรอคะ
อ่า อันนี้ครับคือราคารถแล้ว
ถ้าราคาเต็มอะค่ะ
2,000 กว่าบาท
อ้าวพาย2,000
โอ้
กว่าบาทเลยนะ
ในของถูกแอลลักปั๊บลักปั๊บลักปั๊บ
นี่นะคะ ชื่อว่าเก้าอี้วางขา
เผื่อใครจะไป search หานะทุกคน เฮ้ย ถ้าเกิดเราจะนั่งอย่างเงี้ย
ขอลองนั่งหน่อยดิ
มาน้องเปิดให้ถอดรองเท้าก่อนดิมานะคะพี่สาวเราจะลองนั่งเอาขาขึ้นไปเลย
ค่ะ
สบายไหม
เฮ้ยสบายแลกกัน
ไม่ได้
เซอร์ไพรส์พี่ดีมีอำนาจถ้าเกิดพี่ดีจะนอนสักอย่างยังไงพี่ดีก็ได้นอน
แหละ <laughs> มีขาวางด้วยแล้วตอนซื้อถามจริงไม่มีแบบนี้เหรอ
ไม่มี
อ้าว
ตอนซื้อมีแค่แบบนี้กับแบบตัวนั่งเฉยๆหลังแข็งๆอ่ะ
อ๋อ อยากจะบอกว่าตัวนี้เพิ่งผลิตหรือเปล่าเราก็ยังไม่รู้เลย
ไฮ เอาตัวนี้แหละ
เอ้ย เอาตัวนี้ไหม ตัวนู้นเอาไหมถ้าเกิดน้องซื้อตัวนู้นอ่ะ
เฮ้ยตัวนี้นอนดีอ่ะไม่เมื่อยขาด้วยถูกกว่าด้วยอ่ะ
ใช่ วาย
แต่ว่าดาราทุกคนนะคะใช้ตัวนี้อย่างเดียวนะคะไม่มีตัวอื่นนะคะ
จะบอกว่าตัวนี้สบายมากทุกคนต้องไปซื้อต้องไปตำส้มตำกันแล้วแหละตำเก้าอี้ <laughs> มันดื้อมากทุกคน
เนี่ย
เนี่ยของพี่สาวนูนะทุกคน
ของเราก็ปรับระดับได้
ปรับระดับตรงขาตรงนี้เดี๋ยวเราซูมให้ดูเนี่ยทุกคนมันตรงนั้นอะเนี่ยนะมันปรับขึ้นมาอึ๊บนี่นะ
มี 3ระดับ1 2 3
ใช่นี่นะเดี๋ยวเราจะลองเอาขาลงนะพี่สาวเราเอาขาจับขาดีๆโอเค นี่นะถ้าเกิดตัวเนี้ย เอาแป๊บนึงอีก อึ๊บเอาขาลง
ไม่สบายแหละ คือหัวก็จะเหงียนอย่างเงี้ย
เออไม่มันปรับได้อีกไง
หรอ
ใช่
เอาใส่เหมือนเดิม
โอเค ได้อะเฮ้ยเดี๋ยวมาถ่ายปกคลิปกันก่อน
ถ่ายปกคลิปก็คือเอาตัวเก้าอี้อย่างเดียวก่อน
ใช่เดี๋ยวให้
นี่ก็จะได้แบบนี้นะคะเวลาสะพายก็สะพายหลัง
นี่นะ นี่อุ๊ย
แบกไปนะคะสะดวกสบาย
มันเบากว่าของพี่สาวอีกนะ
ก็มันไอ้นี่ไงอันนี้ตัวนี้มันหนักกว่า
ใช่นี่ถ้าตัวนี้พับนะทุกคนมันก็จะได้ประมาณนี้อุ๊ยอันนี้ตอนแรกๆมันจะพับยาก
เดี๋ยวเราก็จะไปจ่ายตังค์กัน
ใช่ค่ะป้าเดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์กันเลยนี่นะครับเราก็กำลังจะจ่ายเงินนะของเราอยู่นี่นะ นี่นะอันนี้ราคาลดแล้วเนาะ
ลดแล้วครับ
ถูกมาก
มีค่ะ09
นี่นะทุกคน1,200จ่ายตังค์ไหมยัง
ยังมา
เอา กดเจลนะคะเพื่อรักษาสุขภาพ ตอนนี้นะครับแล้วก็ได้
เราก็ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ
เก้าอี้เอ้ยหนักนะครับทุกคนก็เดี๋ยวจะเอาไปกองนะคะเวลาเราไปถ่ายงานนะ
ใช่ เราไปแล้วนะ
พี่สาว
ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ก็มาที่นี่เลยฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะ ชั้น1โซนเซ็นทรัลเองนะคะ เซ็นทรัลเองคืออะไรอะโซนเซ็นทรัลนั่นเองนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายถ้าใครชอบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ